ครับ สวัสดีครับ วันนี้เพชรเอกจะมาบอกสายของกล่อง controller ตัวนี้นะครับ 48 โวลต์ 350 วัตต์นะครับ กล่องตัวนี้หาซื้อง่ายนะครับ
ราคาก็ไม่แพงนะ
ครับเขาจะมีใบนี้มาให้ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นล้อนะครับ จะมีสาย มอเตอร์ 3 เส้นนะครับ แล้วก็สาย Hall sensor นะครับ 5 เส้นนะครับ ตัวนี้ก็ เป็นสายสวิตช์กุญแจนะครับ ไอ้3เส้นคือสวิตช์กุญแจนะครับ เดี๋ยวให้ดูดีกว่า เขาทำเป็นหางปลานะ จริงๆมันเป็นปลั๊กนะครับ นี่นะครับ คือ3เส้นนี้นะ จะมี B บวก B ลบนะครับ ก็คือบวกสีแดงดำลบนะครับ ตัวนี้ก็คือเป็นสายสวิตช์กุญแจนะครับ เปิดสวิตช์กุญแจนะ
แดงแดงเล็ก
นี่คือรูปสวิตช์กุญแจนะครับ แดงเล็กนะ สายมอเตอร์3เส้นนะครับ น้ำเงิน เขียวเหลืองนะครับ ส่วนตัวข้างกันตัวนี้คือ สายมิเตอร์นะครับ มิเตอร์ เดี๋ยวเราข้ามมาตรงมิเตอร์เลยกันนะครับ พวกนี้ก็จะเป็นชุดกันขโมยนะครับ แต่กล่องรุ่นนี้ไม่มี ตัวนี้ก็จะเป็นเบรกนะครับ ตัวนี้จะเป็นเบรกต่ำนะครับ เบรกสูง เบรกต่ำก็อยู่ตรงนี้นะครับ สายสีเหลืองดำ นี่นะครับ คู่นี้นะครับ ถ้ากล่องรุ่นนี้ก็ เบรกตัวนี้ก็ต่อเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ต้องต่อนะครับ เบรก ถ้าไม่ต่อมอเตอร์เขาจะกินกระแสนะครับ ตัวนี้นะ ต้องต่อเบรกนะครับ ตัวสีเหลืองนี่นะครับ นี่ก็เป็นสาย คันเร่งนะครับ คันเร่งมี3เส้นนะครับ ก็มีแดง น้ำเงิน ก็จะมีแดงน้ำเงินดำนะครับ ตัวคันเร่งนะครับ ตัวนี้นะ ส่วนเกียร์ก็จะมี2เส้นนะครับ ถ้ากล่องตัวนี้ไม่มีเกียร์ก็ไม่ต้องต่อนะครับ ก็ต่อแต่คันเร่งนะครับ เกียร์ก็จะมีเป็นเกียร์1เกียร์3นะครับ สายที่มานะครับ ส่วนเกียร์2อยู่ที่สวิตช์นะครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็จะมาบอกคร่าวๆ เดี๋ยวจะให้เห็นสาย นี่นะครับ อันนี้คือไฟนะครับ อันนี้คือสายมอเตอร์นะครับ สายมอเตอร์3เส้นนะครับ เดี๋ยวช่างจับตัวไหนก็ดูตามมือนะครับ ตัวนี้เป็น หน้าปัดนะครับ มิเตอร์นะครับ บอกความเร็วนะ นี่เป็น Hall sensor เวลาต่อก็ต่อมอเตอร์ Hall sensor พร้อมกันนะครับ ไฟ ต่อทีหลังนะครับ ต่อสาย ให้ครบก่อนนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นคันเร่ง ตัวนี้เป็นเบรกต่ำนะครับ เบรกต่ำ เบรกสูงนะครับ ตัวนี้เบรกสูง ตัวนี้เราไม่ใช้นะครับ ตัวนี้ อีกคู่กันนี้เป็นสายเรียนรู้นะครับ เวลาต่อ ทุกอย่างเสร็จหมดแล้วนะครับ เสียบปลั๊กเข้าไปสายเรียนรู้จิ้มทีหนึ่งนะครับ เพื่อดูว่าหมุนถูกทางไหม ถ้าหมุนไม่ถูกจิ้มอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วถอดออกนะ เขาก็จะหมุนถูกทางนะครับ โอเคครับ วันนี้มาแบบสั้นๆเร็วๆนะ เดี๋ยวจะให้ดู การทำงานของสายนี้หน่อยนะครับ สายมิเตอร์นะ โอเคนะครับ มิเตอร์สายสีน้ำเงินนี่นะครับ บางกล่องก็ไม่มีนะครับ ถ้าไม่มีเราจะไปต่อตรงไหนต้องเดี๋ยวดู นี่นะครับ เราจะวิ่งได้ที่ 38 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ก็ ถ้าไม่มีเราจะไปต่อตรงไหนก็คือถ้า ในกรณีที่กล่องตัวเนี้ยหาสายมิเตอร์ไม่ได้ก็ให้มาต่อเส้นสีน้ำเงินนี้นะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็
ก็คือเอาตัวสีเขียวนี้ถูกไหมคะ
ใช่ครับ เอาตัว ที่เป็นมิเตอร์หน้าปัดมาต่อเข้ากับตัวสีน้ำเงินครับโทษทีสีน้ำเงิน โอเคนะครับ ครับ คลิปนี้เพชรเอกก็ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบาย